สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศในค่ำวันนี้ครับ ทุ่งนา เขาเขียวขจีครับ สามร้อยหกสิบองศาที่นี่ครับ มาน้องอุ๋งอิ๋งครับวันรู้สึกว่าวันจันทร์หรือเปล่าครับวันจันทร์เนาะบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งจะเข้ามารีวิวนี่ครับพี่น้องก็ติดตามช่องต่างๆครับว่าจะบรรยากาศจะเป็นยังไงครับมีผู้ใดมาแน่ครับมีศิลปินคนไหนมาบ้างครับบอสโจจะพูดเรื่องอะไรบ้างครับน้องอุ๋งอิ๋งจะบอกเรื่องอย่างแน่ครับ ก็คอยติดตามกันได้นะครับ เป็นงานรีวิวบ้านครับเปิดบ้านในคอนเซปต์ที่เอ่อไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะคุยเรื่องอย่างครับผมยังไม่ได้คุยกับเพิ่นในรายละเอียดครับเพราะว่าเป็นสัญญาของเขากับเอ่ออันนี้ต่างๆครับผมผมบ่ฮู้ครับบรรยากาศวันนี้ครับก็นี่ครับช่างก็ฉาบรั้วครับฉาบรั้วมื้อนี้ฝนมาตกแต่ว่ามีฝนรินมานะครับนี่ครับมีน้ำมีร่องรอยของน้ำตกคอยคอยคอยเหลือเกินพี่น้องเอ้ยมาให้แห้งคอยนั้นจากบ่มจากบ่ำนั่นก็บ่ได้มันร้อนมากครับนี่นี่มันครับนี่น้ำเหลือแค่นี้เองครับนี่ปลาขอนนี่ครับนะครับเสียงนี่ครับเสียงเอ่อเพื่อนว่าไงเสียงปลาดิ้นครับเพราะน้ำมันแห้งครับมีปลาตัวน้อยๆครับสงสารปลาน่าจะได้โตสักหน่อยนึงครับตกบ้านเลยครับจากเบิ่มจากบับนะครับเอาเห็นลวดขึ้นตอนนั้นนะครับมาเลยครับตอนนี้พร้อมมากครับไม่ต้องห่วงเราว่าเราจะทำงานไม่ได้ครับตอนนี้ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวมครับที่บ้านน้องมีบรรยากาศกับทีมงานรถตู้ยังไม่ได้เข้านะครับไม่เห็นรถตู้เข้ามาครับตอนนี้เราก็เก็บถังสีเอาไว้หมดแล้วครับเราให้ช่างเก็บถังสีเก็บอะไรไปหมดแล้วครับเหลือแต่ตัดหญ้านะครับ ด้านหลังบ้านช่างมันก็ฉาบรั้วครับ มันนี่ก็ได้หลายเติบครับ ก็รื้อแบบเสาออกมา ร้านแบบก็เอาแบบไปแล้วครับ มันนี่สร้างเพื่อกับฉาบรั้วครับ ฉาบด้านหลังนู่นนะครับ รั้วก็จะเหลือประมาณนี้ครับในด้านนี้ครับครึ่งหนึ่งนี่ครับ กับด้านหลังนู่นนะครับ เหลือไม่เยอะครับงานโครงสร้างรั้วครับ งานโครงสร้างก็อิฉาปูนของรั้วครับ มาดูรั้วด้านหลังครับปริญญางมาโดนแล้วครับ ครับด้านหลังก็ ประมาณนี้ครับ ข้างในก็ฉาบ ได้ครึ่งแผงด้านหลังครับ ครึ่งรั้วครึ่งความยาวด้านหลังของบ้านครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าเมตรนี่นะครับเพราะว่า จำไม่ผิดอันนี้ประมาณสี่สิบห้าเมตรนี่นะครับ นี่ครับวันนี้เขาอนุญาตขึ้นมาบนดาดฟ้านี่นะครับ มารีวิวดาดฟ้าให้ดูครับ นี่ครับด้านบนดาดฟ้าครับ บันไดขึ้นมาช่องนี้ครับ เดินขึ้นมาโอ้พี่น้องกว้างแห้งครับ กว้างมากครับ กว้างมากเลยครับ ตรงนี้เป็นสิบสองคูณหกครับ ด้านนี้สิบสองเมตรนะครับแล้วก็ด้านนี้หกเมตรครับ นะพี่น้องกว้างมากแล้วก็ เห็นทิวทัศน์ต่างๆ ครบครับพี่น้อง ครบมาก มาดูช่างทำงานครับ ฉาบปูน พี่น้องก็ไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ว่าศรีสะเกษสร้างบ้านครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นสกายวอล์คครับพี่น้องสกายวอล์คนะครับแล้วถ้าเกิดว่าทำเชื่อมตรงนี้ครับอาจจะเชื่อมช่องนี้เลยหรือเปล่าหรือจะเชื่อมตรงนี้ครับเออมันก็งามอยู่ดอกครับแต่ว่าคอยดูเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นจะถือฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรือว่าเออจะไม่ทำให้มันแยกสัดส่วนกันไปก็ไม่เป็นไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพิ่นนะครับเรามีหน้าที่ทำงานให้เพิ่นเพิ่นก็เฮาก็เฮ็ดงานตามหน้าที่เฮาครับแต่ว่ามีคนเสนองบให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องมาก่อนผมจะมีอ่าที่แฟนคลับลุงชัดลุงรัฐหรือเปล่าผมจำไม่ได้ว่าเราเราเอ่อฝากให้นำเงินให้น้องอุ๋งอิ๋งหนึ่งหมื่นบาทครับผมสวดสวดนะครับตบมือให้แกนะครับดีใจแทนลูกหลานครับมีคนรักครับมีคนเมตตาสงสารตลอดครับผมมีคนเป็นห่วงเป็นใยครับก็เดี๋ยวให้น้องมาครับเดี๋ยวจะมานำส่งให้ครับบรรยากาศวันนี้ครับบึงท้องเขาท้องนาข้าวเขียวๆครับพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับประมาณเกือบห้าโมงแล้วครับนี่นี่ครับวันจันทร์นะครับพี่น้องครับวันจันทร์ครับพอได้ว่างก็เข้ามาครับบอสโจมาแน่นอนครับน้องอุ๋งอิ๋งมาแน่นอนครับสองคนนี้จะรีวิวบ้านเป็นยังไงครับมันจะออกแนวฮ่าๆหรือแนวแนวมวลมวลครับหรือว่าแนวเครียดๆครับอันนี้ก็คอยติดตามครับทางทาง YouTube ของช่องใหญ่เพิ่นก็ได้ครับอาจจะมีของผมบ้างแซมมาหรือทีมหลังบ้านทุกคนนี่แหละครับคงคงลงคลิปครับ <coughs> นเว้นนายชแนลนะครับน้องนายเพิ่นสิไปสอบรับปริญญาครับพี่น้องวันจันทร์ครับน้องจะไปซ้อมรับปริญญานี่ครับพี่น้องบรรยากาศด้านบนครับนี่คือขึ้นมาด้านบนนะครับบนดาดฟ้านี่ครับเป็นยังไงบ้างครับดาดฟ้าเราสวยงามประการไหนกว้างให้พี่น้องกว้างมากครับกว้างมากเลยครับโอ้บรรจุแฟนครับถ้าเกิดว่าสองฝั่งเลยครับนอนคนละฝั่งนั่งคนละฝั่งโอ้โหมันกว้างมากครับพี่น้องกว้างแห้งครับเบิ่งครับพี่น้องนี่กว้างมากครับกว้างขนาดไหนครับผมขึ้นมายางจนว่าเมื่อยครับ นี่ครับก็มีหลายเรื่องราวดีๆครับในวันนี้ครับ อย่างบ้านเราก็จะดำเนินต่อไปครับช่วงนี้คือ เสาขึ้นแล้วครับก็เหลือโครงหลังคาครับ แต่ตอนนี้ยังมีมีเวลาทันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจครับ จะช่วยครับช่วยน้องหมีครับห้าหมื่นบาทครับผมโอเคห้าหมื่นบาทครับนี่ครับ เอาหลังคาแบบนี้มามุงครับ นี่นี่ครับ ก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม ติดตามเราทางเอ่อแอปสีฟ้าครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ช่องต่อต่อศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมพี่น้อง ก็ฝากติดตามกับเราทุกช่องทางครับ เรามีคลิปหลายบ้านมานำเสนอทุกท่านนะครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ